สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งมีส่วนผสมไม่กี่อย่างเองนะคะเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระช่วยกระชับรูขุมขนนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นเจลวัสลีนนะคะ ใครจะใช้แบบไหนได้เลยนะคะสีไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของเจลวัสลีนเนาะเจลวัสลีนเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้วัสลีนอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นผงกระเจี๊ยบนะคะใครไม่มีใครมีสมุนไพรพอกหน้าตัวไหนก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ในส่วนของผงกระเจี๊ยบเนาะเขาจะช่วยบำรุงผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสนะคะ ช่วยกักเก็บน้ำให้กับผิวนะคะทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะและก็ยังฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ ในส่วนของกระเจี๊ยบเขียวนะคะก็จะลดอาการเกิดสิวลดอาการอักเสบของผิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ในกระเจี๊ยบเขียวเขาจะมีกลูตาไซโอนนะคะ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากขึ้นนั่นเองนะคะ เราจะใช้ผงกระเจี๊ยบอยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ใครไม่มีกระเจี๊ยบเขียวสดๆก็ต้มเอาแต่เมือกของเขาได้เลยนะคะ ทุกคนตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้โยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราผสมให้เขาเข้ากันแล้ว เนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ให้เราพอกหนาๆแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 20-30 นาทีได้เลยนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ